นะ
เออนครไทยคนนคร
อยู่ไหนอะนครมัชฌิมะ
โอ
ไทย
นครมัชฌิมอยู่ไหนอะ
้ยชอบจริงเลย
นครมัชฌิมคน
อยากได้
ใจ
อยากได้ราคามัน
อืม
ไม่
แพงแพ
อยู่บ้านอะไรก็นครไทย
งๆ เนาะ
แม่ยี่เบิ้มเดี๋ยวก่อนแกอยากได้ราคามัน
เนาะ นั่น เออ
หนูเองอยากได้ที่ดิน
ดูแน่นอนห้าสิบล้านไร่
จะไปเอาตรงไหนแล้วที่ดิน ก็ไม่มีเองที่ดินยังไม่มีที่ทำไร่ใครเขาให้เอาเขา
ไม่มีฉันไม่อยู่อยู่ที่หลวงตั้งนั้นเลยนะ
เออ
อยู่ที่หลวงนะ
แล้วไร่ไม่มี
เหรอ
เร่งรัดโฉนดหรือที่ดิน
ที่ไร่ไม่มีเลย
เออ
นี่เหรอที่หลวงเหรอ
จ้าดีใจพ่อคุณเอ้ย
ออกจากหนูให้เลย
ชอบใจจัดเลย
ออกจากหนูให้เลย
นี่ ฉันชอบทักษิณ
แต่ก่อนถึงด่านนั้นนะเอานี่ก่อน
เนาะ
ชอบจากกะเลไลมาแล้ว
เออทักษิณออกให้
ล่าง ล่างที่ให้แล้วนะจะได้อยู่แล้วไม่ได้อยู่นี่
เออก็เขายิกเขาก็ไล่ออกนอกประเทศไปก่อนไง
หมด ผมรู้
ยึดอำนาจ
รู้เสียใจกันเล
เออเดี๋ยวกลับมาใหม่
ยทำยังไงเนาะ
เดี๋ยวลูกสาว
คนยากคนจนน่ะ
เดี๋ยวลูกสาวมาเป็นนายกกลับมา
ไม่รู้จักจะทำยังไงแล้วเนาะ
เออ เดี๋ยวมา
โอ้ยมาอย่างนี้ดีแล้ว
เออ มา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 
เนาะจะได้ดีกันสักทีพวกเรานะโอ้ยแย่แล้วรับจ้างก็แย่
เออ
วันละสองร้อยห้าสิบสามร้อยมั่ง